สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะ Isuzu d max ปี 08 ให้ท่านได้รับชมนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะมาในราคาเงินสดเลยค่ะทุกท่าน สวยหล่อดูดีนะคะ ราคาตัดสด 135,000 บาทค่ะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ Isuzu d max 2,500 cc ดีเซลค่ะ รถปี 08 เครื่องยนต์ปกติ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ เกียร์เข้ากระชับ ช่วงล่างดี ภายในสวย คอนโซลสวย แอร์เย็นฉ่ำ ล้อแม็กขอบ 20 แผงประตูยังสวยค่ะ ไม่มีรอยแตกหักนะคะ บอดี้สวยไม่มีชนหนัก ไม่ผุไม่กร่อนค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภาษีปี 67 135,000 บาท ราคานี้ตัดสดอย่างเดียวค่ะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งจะมีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิป รวมถึงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจติดต่อทักไปคุยได้โดยตรงเลยค่ะ นัดหมายไปดูรถก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ